เดินเองเลยครับ สมัยก่อนต้องขึ้นรถไฟฟ้า คุณลุงอายุ 74 ในช่วง 9 ปีนี้ผมกลับมาแข็งแรง ไม่ต้องพึ่งหมอเลยครับ นี่คือเซลล์ของเรา จากสวิตช์ที่ปิดกลับมาเปิดใหม่ให้มันแข็งแรงได้ครับ ไมโตคอนเดรียของเราจะขยันแบบนี้ครับ โอ้ขยันใหญ่เลย ขยับขยับขยับมีพลัง คุณจะกลับมาหนุ่มใหม่แข็งแรงกระปรี้กระเปร่าด้วย มีพลังงานมากขึ้น และอายุยืนมากขึ้นด้วย คนที่แข็งแรงจะมีไมโตคอนเดรียประมาณนี้ และคนที่ไม่แข็งแรงจะมีไมโตคอนเดรียนิดเดียวเองครับ เมื่อเทียบดูครับต่างกันเลยครับ และความสดชื่นของหน้าตาก็ต่างกันด้วยครับจำได้ไหมในสมัยม.ต้นเราเรียนเรื่องเซลล์ของเรา ในเซลล์ของเราตรงกลางจะมีนิวเคลียส และรอบนิวเคลียสก็จะมีไมโตคอนเดรียอยู่รอบข้าง ใน 1 เซลล์ของเราจะมีไมโตคอนเดรีย 100 ตัวจนถึง 3,000 ตัว ถ้าคุณแก่ตัวลงไมโตคอนเดรียก็จะลดลง มีการทดลองให้ขี่จักรยานและเช็คออกซิเจนในร่างกาย ระหว่างวัย 20 กับวัย 60 จะขี่จักรยานและใช้พลังงานต่างกัน สีเหลืองคือวัย 60 สีเขียวคือวัย 20 จะเห็นได้ว่าวัย 60 จะเหนื่อยง่ายกว่า และต้องการออกซิเจนมากกว่า นั่นหมายถึงวัย 60 จะมีไมโตคอนเดรียน้อยกว่าวัย 20 ดูแล้วคุณอาจจะกังวลว่าในร่างกายเราจะมีไมโตคอนเดรียน้อยลงหรือเปล่า วิธีการเพิ่มยังไงไปดูต่อครับ คุณรู้ไหมว่ามันจะมีสวิตช์ที่ปิดอยู่ สามารถเปิดแล้วทำให้ไมโตคอนเดรียกระปรี้กระเปร่าและเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียได้ด้วย โดยการเปิดสวิตช์ที่ปิดอยู่ให้มัน on มาเป็นแบบนี้ทำให้ไมโตคอนเดรียที่น้อยๆอยู่ เพิ่มขึ้นมาแบบอย่างนี้เลย โอ้โห ไมโตคอนเดรียเพิ่ม คราวนี้คุณลุงยิ้มแฉ่งเลย นี่คือกลุ่มคนที่เพิ่มไมโตคอนเดรียสำเร็จ ทุกคนเฉลี่ยอายุ 71 ปี ทุกคนมีพลังเปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจ ไมโตคอนเดรียเต้นและเพิ่มขึ้นไม่รู้จักเหนื่อย คุณป้าอายุ 68 ก่อนหน้านี้ฉันเหนื่อยง่าย แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อง่าย ปัจจุบันนี้ไม่รู้สึกเหนื่อยจนถึงก่อนนอนเลย ฉันขึ้นเขามาไม่อยากซักผ้า ไม่อยากทำกับข้าว แต่วันนี้รู้สึกไม่เหนื่อยเลย ลงจากเขามาก็ซักผ้าทำกับข้าวแบบไม่รู้สึกเหนื่อย ใครบ้างที่รู้สึกกลับมาหนุ่มกลับมาสาวบ้าง ช่วยยกมือหน่อยครับ โอ้ทุกคนเลยเหรอ คุณไมดะคาซุโกะสมัยก่อนเธอบอกเธอไม่มีพลังเลย ฉันมีลูกอยู่ 3 คนที่โรงเรียนจัดปิกนิกขึ้นเขา ลูกของฉันเป็นเด็กอนุบาล ฉันยังเดินตามลูกสาวฉันที่เป็นเด็กอนุบาลไม่ทันเลยค่ะ แต่เมื่อ 9 ปีก่อน เธอได้ใช้วิธีการอย่างหนึ่งทำให้ไมโตคอนเดรียกลับมาใหม่แข็งแรง ใช้พลังงานหลายชั่วโมง เดี๋ยวนี้แทบไม่เหนื่อยเลย รู้สึกว่าฉันอยากจะทำนู่นทำนี่ ไม่รู้สึกเบื่อเลยค่ะ จนสามีฉันจะต้องเบรกฉันไม่ให้ฉันทำนู่นทำนี่ ใช่เลยครับ ถ้าคุณมีไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้น คุณจะมีพลังงานมาก นักวิจัยรวบรวมคน 250 คนลงใน paper เผยผลวิจัยต่างๆ จากการทดลองคน 250 คน ทดลองให้คนเดิน 19,000 ทุกวันเป็นเวลา 5 เดือน ปรากฏว่าไม่ได้มีผลดีเท่าไหร่นัก งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเราคิดว่าการเดิน 19,000 มันดีต่อร่างกาย แต่จริงๆแล้วมันเสียเวลา มันเปล่าประโยชน์เลยเหรอ ไปดูต่อ นี่คือกราฟทดลองเป็นเวลา 5 เดือน ดูว่าเดินวันละ 19,000 จะทำให้ความดันของเลือดลดลงหรือเปล่า ปรากฏว่าแทบไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นัก และนี่คือกราฟความสามารถในการเดินและสมรรถภาพในการเดิน ปรากฏว่าให้ฝึกเดินวันละ 19,000 เป็นเวลา 5 เดือน ความสามารถในการเดินลดลงครับ นักวิจัยบอกว่าคุณเสียใจเลยใช่ไหมครับ อุตส่าห์พยายามเดิน และไม่ได้ผล ความดันของเลือดก็ไม่เปลี่ยนแปลง ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงขึ้น ก็หมดกำลังใจสิครับ เดินเฉยๆวันละ 19,000 ไม่ได้เพิ่มไมโตคอนเดรีย ไม่ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น เสียใจด้วย ทำไงต่อไปดูกัน นั่นคือการเดินช้าๆ 3 นาทีแบบนี้ครับ หลังจากนั้นมารีบเดินให้เร็วเต็มที่ 3 นาที โดยการสลับเดินช้า 3 นาที เดินเร็ว 3 นาทีสลับกันไปแบบนี้ ปรากฏว่าความดันลดลงเลย เมื่อเทียบกับเดินวันละ 19,000 ไม่จำเป็นจะต้องเดินวันละ 19,000 เลยครับ แค่เดิน 3 นาทีเร็ว เลข 3 นาทีช้า จะทำให้ความดันของเลือดเปลี่ยนแปลง และนี่คือกราฟความสามารถในการเดินดูสิครับว่าเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับ เมื่อเทียบกับการเดิน 19,000 เป็นเวลา 5 เดือน ดูพลังงานในการเดินเก่งขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ คุณคิมุระก็เป็นหนึ่งในการทดลองจริง ๆ ที่ผ่านมาเดินวันละ 19,000 แต่แทบไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเลย และเมื่อ 5 ปีก่อน มาลองฝึกเดินเร็วและเดินช้าสลับกันทำให้เป็นคนที่เหนื่อยยากไม่เหนื่อยเลยครับ ที่ผ่านมาผมเดินขึ้นเขาไปเล่นสกีรู้สึกเหนื่อยมากเลย แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกเหนื่อยน้อยแตกต่างกันเลยครับ ใช่ครับนักวิจัยบอกว่าถ้า ATP น้อยลง ร่างกายเราจะพยายามผลิตไมโตคอนเดรียให้มากขึ้น ถ้าคุณเดินธรรมดาวันละ 19,000 นี่คือไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียก็จะผลิต ATP แล้วก็เผาผลาญไป เมื่อมีพลังงานก็ผลิต ATP ไปเรื่อยๆ ไม่มีการเพิ่มอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้ารีบเดินเร็วๆแบบนี้ เราจะใช้พลังงานเยอะไมโตคอนเดรียก็รู้สึกว่า เฮ้ย ATP มันขาดหายไป เราจะต้องผลิต ATP ขึ้นมาใหม่ รีบผลิตแล้วก็หายไปอีก เอายังไงดี ATP หาย ไมโตคอนเดรียไม่มี ATP เอนไซม์ในร่างกายจึงเปิดสวิตช์ให้กับไมโตคอนเดรีย เมื่อเปิดสวิตช์ให้กับไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียจึงต้องเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียให้มากขึ้น เมื่อไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้น ก็จะสร้าง ATP ได้มากขึ้นครับ สรุปความเข้าใจอีกครั้งนึงครับ ถ้าเราเดินธรรมดาวันละ 19,000 เฉยๆ จะไม่มีการเพิ่มไมโตคอนเดรียครับ แต่ถ้าเราเดินเร็วบ้างช้าบ้างนะครับทำให้ไมโตคอนเดรียผลิต ATP ไม่ทัน เมื่อเราขาด ATP ก็ทำให้ร่างกายต้องผลิตไมโตคอนเดรียให้มากขึ้น เมื่อเรามีไมโตคอนเดรียมากขึ้น เราก็ผลิต ATP ได้เยอะทำให้เราแข็งแรงนั่นเอง